เออถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย พาไปที่เตียงด้วย
ฮะ ฮะอ่า
โอ้ยตัวเองก็ควายใครจะไปแบกได้ ไปเดียว ไป
ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
โอ้ย
แล้วไหนห้องคุณน่ะ คุณ
แมงกะพรุนเนี่ยอร่อย
ลืมตาก่อนคุณห้องคุณห้องไหน
ห้องสองสี่
ศูนย์ ศูนย์อะไร คุณคุณ
ศูนย์หนึ่ง
อุ๊ย
คุณหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งอันนี้อันนี้อันนี้เลยกุญแจล่ะ คุณ
ขี่กาจ้ะขี่กา นี่ไง
ไม่ใช่
ขี่กา
ฝั่งโน้นคุณอันนู้น โอ้ย
คุณเดินดีๆหน่อยดิ ถูกนะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย เอาคีย์การ์ดมานี่คุณเปิดให้ เฮ้ย โอ้ย เป็นหวัดครับ เป็นเป็นเป็นคนขับรถ ครับ
อ๋อคนขับรถ นี่ชิป ไม่โควิดเนาะ
อืมมา เป็นบริการ Platinum Member ไม่รับทิปครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย พาไปที่เตียงด้วย
ฮะ ฮะอ่า
โอ้ยตัวเองก็ควายใครจะไปแบกได้ ไปเดียว ไป ไป
ไปอะไรเนี่ย
เอ้ย
อ๋อ
ผู้ชายมันแรงน้อยจังเลย
คุณ คุณ โอ้
ได้ได้ต้องไปต้องไป
ระวังระวัง โอ้ย
เดี๋ยว จะไปไหน อยู่เป็นเพื่อนฉันก่อนดิ เดี๋ยวฉันให้สามเท่าเลย
เออ ไม่ได้หรอกครับ
เอออยู่เถอะนะ ฉันเหงาอ่ะนี่ดูสภาพแฟนฉันดินี่ฉันเตรียมตัวมานะเนี่ย เห็นไหมฉันอดเลยอ่ะอดเลย ฉันเหงา อ่ะ